สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มาดูผลงานนะครับผมเป็นตาได้กินบ่ครับพี่น้องนี่มาเบิ้งน้ำกันครับผม วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยครับนี่3 กระสอบครับผม หน้าเกาไล่ครับ นี่ ผลงานครับที่เราตัดหญ้าไว้ครับ ตั้งแต่ เดือนที่ผ่านมาครับผมนี่ ผลงานครับตอนนี้ก็ยังไม่ทันมีฝนครับ ฝนก็มีไอ้เจ้าไอ้แจ๊ครับผมนี่ เอาปุ๋ยมา3 ถุงก็ใส่หมดไป2 โอถุง 2 ถุงครึ่งครับผม เพราะว่าหมองนี้มีน้ำกับท่านใส่ครับผม ใส่แต่หมองมันมีน้ำก่อนครับนี่ เบิ่งครับพี่น้อง FC ครับผมปินตาได้กินบ่ปีนี้ นี่ พวกนี้กับเพิ่นกำลังตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าให้เขาครับโอ้ไม่บ้านอื่นครับผม มีอย่างน้องครับไปเบิ้งน้ำกันครับ FC ครับผม สงสัยมี ของดีหรือว่าครับผมเห็นของดีว่าเนาะ เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับว่ามีอย่างน้องนี่ นี่สระก็กำลังเต็มครับผมกำลังล้นออกมาครับ ฝนออกมาอีก 3-4 มืออีกก็สิมีน้ำอยู่ครับนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังหาอย่างอยู่เนาะอื่นเห็นอื่นมาครับ
มาหว่านปุ๋ยค่ะ
วานปุ๋ยมาเจอหางครับนี่คืออื่นมา
หอย
ใส่หอย
สวัสดีค่ะ
โอ้
หอยออกจากสระมั่งค่ะนี่
โอ้มีตูนอ้วนเลยครับ FC ครับนี่
ได้หลายแล้วนี่
แต่ร้ายได้กับเขาจะเป็นผู้ดีตัวนี้
สงสัยออกจากสระ โอ้
นี่
ตัวใหญ่ใหญ่มากค่ะใหญ่มากค่ะ เนี่ย อันขึ้นเท่าสิ
หอยจูหอยจูครับผม
สงสัยออกจากสระค่ะ
นี่ครับโอ้ได้หลายแล้วครับ รถได้
น้ำ
เครื่องคู่แล้วครับ FC ครับนี่
<laughs>
ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยจูบครับผม
มาต้องหาอยู่สระเลยค่ะสงสัยออกมาจากสระค่ะ
ฝนตกเลยมันออก
ฝนตกออกมาครับผม
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนี่
โอ้ได้แล้วง่ายแล้วแรงนี่ครับมื้อนี้
หาออมเลยค่ะ
หาว่านปุ๋ยก็ได้ครับเขาไปกินน้ำครับผม
หมดแล้วค่ะเพราะว่ายายหามาฟังนู่นค่ะ
อ๋อ
โอ้ค่ะนี่ค่ะ
โอ้ไหนเด้อ
นี่ครับนี่
นี่
ด้านไหนไหน
อ้วนอยู่ค่ะ
เทระกรรมเทระกรรมเลยครับผม
นี่ค่ะถ้ากดลงเราบ่ยุบนี่อ้วนอยู่ค่ะ
อ้วนครับ
หอยขม
หอยขมหอยขม
หอยเชอรี่
นี่ครับอ้วนๆเลยครับ
โอ้อันนั้นก็อักหลอเนาะ
ยายว่าจะมาล้างมือค่ะ
โอ้เหยียบลงไปเลย
มาเยียวลงมาเอ๊ะอะไร
เจอหอยนะครับ
เจอหอย
มาล้างถุงปุ๋ยครับผม
มาล้างถุงปุ๋ย
ยังไม่ทันได้ล่างเลยถุงปุ๋ยน่ะ
พอดี เห็นหอยก็หาหอยก่อนครับผม
ถุงปุ๋ยยังไม่ได้ล่างเลยนู่นปากสระนะ
ได้กับเขาค่ะไปกินกับส้มตำตอนเที่ยง
ครับ
อันนี้ฝั่งนี้หามาแล้วค่ะ
เอาโกยจมนั่น
เนี่ยค่ะน้ำออกจากสระค่ะเขาก็ออกมาแล้วก็ไปใช้ออกมาจังสี่
นี่เป็นสระของเฮาครับผม
ไปงมหอยค่ะพี่น้องน้ำขุ่น
มาเด้อครับ FC ครับมาซอยหาหอยน้ำกันครับผม
ม้วนๆค่ะเล่นน้ำ
ม้วนๆครับผม
เล่นน้ำค่ะ
มาได้เพราะว่าลามกเรืออาจารย์นี่ครับมาหาหอยอีหลีครับผม หอยจูบหอยหน้าบ้านเฮ้านี่แหละครับ
ทางนี้ย้ายหาแล้วค่ะนี่ ว่าหาไป ทางนี้ไปขุด โอ้นี่ได้ควันเลนยังอยู่ตัวหนึ่งอยู่โอ้อ้วนแห้งค่ะ ดูอ่ะดูกดค่ะกด
อ้วนครับอ้วน
ไม่ลงเลยค่ะ กดปลาไม่ลงจะอ้วนค่ะ
ออกจากสระเด้
โอ้นี่เอาโมเมนต์หิน
ยังไม่มุด
โอ้ยยังนี่
หอย
อ้วนกับหอยค่ะ
หอยเชอรี่ครับ
เชอรี่ค่ะโอ้อ้วนดูค่ะดู
ฮะ ถุงปุ๋ยยังไม่ทันได้ล้างเลยหนู
ถุงปุ๋ยก็ยังไม่ล้างนะครับผม
ยายว่าจะมาล้างถุง
เห็นไหมครับ FC นี่
ล้างถุงปุ๋ยยังไม่ทันได้ล้างเลย
เออม้วนเลยค่ะ
เหยียบลงไปมีแต่หอยเลยตรงหน้าสระปากสระ
หอยโศกมากครับเพราะว่าน้ำเต็ม
โอ้นี่จ้ะได้อีกแล้ว
โศกมาอยู่น้ำทุ่งหน้าครับผม
ขึ้นมาอยู่นะ
เลยกำลังขึ้นมาอยู่น้ำหน้าว่าฝนกำลัง
โอ้นี่ค่ะ
ตกลงมาแต่น้ำท่านหลายครับผม น้ำหลายก็จะแพร่ออกไปเต็ม ทั่วหน้าครับผม
โอ้นี่ค่ะ ได้แล้ว ข้าวเที่ยงส้มตำอร่อยอร่อยเด้อจ้าพี่น้อง
งมหอยงมหอยพี่น้องงมหอย
โอ้นี่เขาเล่นนะ ท่านเลิกเด้อตรงนี้
ปากสระมันคือสลาย
หลังที่ ฉีดวัคซีนมาได้2 มื้อกับมื้อนี้กับมาว่านปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าย่าน การฝนที่ตกแห้งครับผม เลยฟ้ามา
โอ้นี่
ว่านปุ๋ยไว้ครับ
ค่ะแขนก็
เป็นยังไงในแม่บ้านเฮา
ไข้แน่แล้วค่ะ ดีขึ้นก็หมู่บ้านอยู่ค่ะ
อ๋อแขนลอยบ่
กะนิดนึงค่ะนี่โอ้
โอ้นี่ครับ
โอ้ดูยายค่ะ
นี่
นี่ครับโอ้โห
ปากสระ
โอ้ถ้าน้องคิมออมมานี่
น้องคิมบอมได้เพื่อนเล่นใหม่ไม่ยอมไปกับคุณพ่อเลยนะครับผม เห็นน้องแม่นำมานี้ ไม่อยากไปกับคุณพ่อเลย
โอ้นี่ค่ะควันเล่น
ไหน
นี่
โอ้
ต่อไป <laughs> มื้อนี้คงบ่แล้วแล้วค่ะปุ๋ยนี่
พอแล้วตัวก็บ่มีน้ำเนาะเสียวานอย่างไรบ่มีน้ำ
โอ้นี่ค่ะ
ถ้าให้ฝนตกลงมาก่อนครับ
นี่
สิเมื่อวานมาอีกครับอีก3 ถุงครึ่งครับผมวันนี้ก็ว่านได้2 ถุงครึ่งครับ
หาหอยก้อนค่ะมื้อนี้
หาหอยไปกินก่อนครับ
โอ้ เหยียบเหยียบ
เมื่อวานปุ๋ยน้ำมือเลยของไปกินอยู่บ้านน้ำครับ FC ครับ
โอ้ค่ะ
ก็ประหยัดกับของไป อีกเวลาหนึ่งครับผม
มาเด้อค่ะโอ้ โอ้ นี่ นี่ค่ะโอ้ แม่แหน่
อืม
ดูยายค่ะ
บุญ
จะหอยจูบ
เทละกรรมครับผม
หอยขม
ขึ้นมาจากสระครับผม
อาหารจาก
มาจากปากสระ
ธรรมชาติค่ะอาหารธรรมชาติเด้อค่ะ
อ้วนๆเลยครับผม
ป้า โอ้คุณป้าเกี่ยวหญ้าค่ะเขาเล่นนู่นค่ะ ป้าไม่มา
มันก็คุณป้านะครับเดี๋ยวย่าให้วัวนะครับผม เดี๋ยวย่าให้วัวแล้วก็ได้ตัด ใบข้าวไปด้วยนะครับผม
เยอะเยอะ
โอ้มันเต็มคู่บ่อนี่ครับนี่ก็ได้เครื่องคู่แล้วครับพี่น้อง
งามเลยค่ะ ไม่ต้องไปหายากเลยค่ะโอ้ดูค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
หวานนองข้าวครับ ปัญหากับพ่อได้อยู่ได้กินครับช่วงนี้เห็ด ก็เลยออกลายครับเห็ดโค่นครับเห็ดโค่นก็ออกลายกันช่วงนี้ครับ
หอยขม
โอ้นี่อะไรนี่โอ้นี่ เมื่อกี้ยายจับได้ปลาช่อนตัวใหญ่ค่ะ
ไหน
นี่บนไหนมานี่นี่นี่
ยายจับไม่ทัน
วิ่งลงสระเลย
โอ้ยสะขึ้น
ก็เลยปล่อยลงสระ
มันแล่นมาจับท่านเด่นกระโดดขึ้นมาเลย
นี่อ่ะโอ้
ทกเทหนูว่าเลย หนูว่าจะให้นางเซนเลยนะ
มาเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆครับผม
ปุ้ยฮะจะหอยจูบเลยเนาะ
นี่ครับได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย อยู่ให้อยู่หันอยู่หน้าคือเก่าครับวันนี้
ลืมไปว่าแขนปวดเลย
เห็นหอยครับลืมว่าเห็นปวดเลยครับ มันครับมันครับผม มวนครับ FC อยู่ธรรมชาติครับผม วิถีชีวิตชนบท
นี่ค่ะ
ครับผม
หอยจูบ
นี่ โอ้ยคิดฮอดน้องคิมออม คิมออมค่ะถ้า เราไปหาอะไรก็
อยากหา
ต้องไปด้วยค่ะ แต่วันนี้มีเพื่อนค่ะมีเพื่อน
อยากช่วย หาได้คุณพ่อคุณแม่มาไม่มาหาเลยนะครับผม ติดน้องแมงน้ำครับ
โอ้นั่งแล้วด้วยค่ะ มันนิ่งสระอย่างนี้เลยเนี่ย คือบอยแล้วแม่
เฮ้ย ซึ่งนี่แหละครับผม FC ครับผมวันนี้
บอยแล้วบอก
ได้แล้วครับแล้วง่ายแล้วครับผม
หมุนเลย
มุนครับผมปลาเขามุนเลยครับ
โอ้ยยังมาหมดอีกค่ะกลับมาก็ยังเห็
ปลา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผม ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ